สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double E Together Turkey แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเข้าครัวกันตอนบ่ายๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะอยากจะกินเกี๊ยวซ่าปลาทองนะคะ จริงๆอ่ะแม่นะคะให้เลือกระหว่างเกี๊ยวซ่ากับเกี๊ยวซ่าปลาทอง เพราะว่าแป้งที่ผสมจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็วิธีการทำให้สุกก็จะต่างกันนะคะ น้องก็เลือกที่จะกินเกี๊ยวซ่าปลาทองกัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะน้องอาจจะอยากทำมากกว่าอยากกินนะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะน้องก็เคยทำกันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวตุรกีไว้ให้บาบาด้วยนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เรามีไปเที่ยวทะเลกัน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ และสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผักทอดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซอสมะเขือเทศราด แล้วก็กินกับโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักสำหรับทอดกันก่อนนะคะ อะไรแม่จะเอาชาให้บาบาลูก แม่ถามหนูว่าหนูจะมาช่วยแม่หั่นผักหรือเปล่า
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยหรอ
มา
มาอ่ะมา
บาบา บาบา
อ่ะช่วยล้างผักหน่อยค่ะ
โอเค นี่แม่รู้ป่ะ
พาเทเทส
หนูกำลังจะบอก
อ้าวขอโทษอันนี้หนูหั่นอย่างนี้
อันนี้แม่รู้ป่ะ How would
เออ
เอ๊ะ How would
Havuç นี่หนูหั่นอย่างนี้อ่ะ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ไปทะเลป่ะ
ไป
ใครบอกบาบาบอกแล้วเหรอ
บาบาบอก
อ้าวจริงสิ แล้ววันนี้แม่เล่นด้วยป่ะ
ให้
ให้เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วถ้าหมูป่ามาแบบเมื่อวันนั้นอีกล่ะ ทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยวเราไปนั่งที่อื่นไง
อ้าว
ตรงนี้มันมีกาว
ไม่ใช่กาวลูก <laughs> มันเป็นยาง พอแล้วลูกล้างอะไรเยอะแยะพี่เลนพอแล้วโอ้ยทำไมหนูไม่เปิดเบาๆลูกค่าไฟมาเป็นพันเลย
มาเป็นพันแล้วค่ะค่าโรงพยาบาล
เอ้ยค่าน้ำเป็นพัน
เราค่าโรงพยาบาลแม่เรา
ค่าโรงพยาบาลแม่เท่าไหร่ ฮะ
3,500
ใครบอก <laughs> ฮะ ป้าแค่ให้แม่ฉีดวัคซีนนะฉีดไม่ได้อะแม่จะได้อยู่กับหนูนานๆไง โอ้แม่เนี่ย เวลาแม่ใช้นิ้วแบบเนี้ยเนี่ยรู้ป่ะแม่ปอกเนี้ยแล้วแม่เจ็บมากเลยไหมคะ
แม่คะ
ครับลูก
หนูมีอะไรจะบอก
ว่า
หมูป่ามันแค่มาวันเดียว
เชื่อเหรอว่ามันมาวันเดียวตอนนั้นเราเห็นมันมา2 ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เราเห็นมันมาสองครั้งแต่มันไม่ใช่วันเดียวกันไง
ก็มันมา2 ครั้งก็2 วันไง วันเดียวกันมันวิ่งลงกี่รอบอะลูก
สองวันแต่วัน หนึ่งตอนเราเจอเราตอนเช้าน่ะ แล้วเราตอนไปอีกตอนนั้นก็ไม่เจอไม่ใช่หรอ
มะเขือม่วงลูกเล็กๆมันไม่มีแม่เอาลูกนี้มาทอดมันจะอร่อยไหมเนี่ย ต้องลองดูแหละ
ใช่ อันเล็กมันจะอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันเป็นหัวยาวๆลูกมันจะอร่อย ถ้าเวลาทอดแบบนี้ แต่อันเนี้ยครับลูก
แต่อันเนี้ยมันใหญ่ เกินถ้าเกิดกินคำใหญ่มันจะติดคอ
มันไอ้นั่นลูกปกติแม่ก็จะเอาผ่าครึ่งแล้วก็ไปอบเสร็จแล้วก็ผัดเนื้อใส่อะลูกมันจะอร่อยกว่าเนื้อมันจะเยอะ แต่อันเนี้ยมันไม่มีอะลูกก็ใช้ลองใช้ดูก่อนนะ น้องไปเล่นกับบาบานะคะ เช้านี้บาบาก็ออกงานมา8 โมงแล้วก็ กลับมานอนนะคะเพิ่งจะตื่นประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่นะคะ คือถ้าเด็กๆไปทะเลอ่ะเราก็ต้องให้บาบานอนนานหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนอ่ะกว่าจะกลับมาก็ 2-3 ทุ่มนะคะ ก็จะมีเวลานอนแป๊บเดียว เพราะว่าคืนนี้ก็ต้องเข้างานตอนเที่ยงคืนแล้วค่ะ นี่ค่ะแล้ววิธีการเราก็จะหั่นผักนะคะ แยกๆเป็นชิ้นๆเดี๋ยวเราก็จะไปทอด แล้วก็ ตัวมะเขือเทศเดี๋ยวเราจะไปปั่น แล้วก็มาผัดเป็นซอสนะคะ ตามมา
มาทอดไก่กัน
ไก่เนี่ยเหรอคะ
ผัก ตอนน้ำมันจะกระเด็นไหมอ่ะ
ลองใส่สิ เนี่ย ไม่กระเด็นหรอกหนูค่อยๆใส่ ระวังโดนน้ำถ้าหนักโดนน้ำมันแล้วหนูร้อนเลยนะ ค่อยๆลูกเนี่ยหนูราดลงไปข้างๆเลยก็ได้ลูกแต่แม่คนเองเออ
แม่ครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอามาล้างค่ะ
เอามาล้าง
แม่ตอนนี้น้ำมันจะกระเด็นไหมอ่ะ
ไม่กระเด็นหรอกลูก
แม่ครับโลผิด
ระวังมะเขือเทศ
อ๋อแม่ถ้าเกิดไฟของอะไรที่มันเล็กมันจะไม่กระเด็นใช่ไหม
น้ำ
ไม่ใช่
มันคือน้ำไม่น่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อแม่ถ้าเกิด
ถ้าของอันไหนที่มันไม่เป็นน้ำมาลูกมันก็จะไม่กระเด็นเพราะว่าน้ำเวลาใส่ลงไปในน้ำมันอะร้อนๆนะลูกมันจะกระเด็น ใช่ไหมคะ
แม่ครับเราก็หั่นโทมัเทสเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่แล้วนี้มันไม่ใช่น้ำเหรอ
อันนี้มันฝรั่งมันแห้งแล้วไงลูก เราพักให้มันสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งมันก็แห้ง
เอาแครอท
แครอทมันก็แห้งแล้ว
ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำเกี๊ยวซ่าแบบปกติกันก่อนนะคะ เพราะว่าดูแล้วเกี๊ยวซ่าปลาทองน่าจะไม่ทันไปทะเลแน่เลยค่ะ
เอาวางไว้
แล้วก็ชิดตรงขอบเลย
นี่มาชิดตรงขอบนี้อีก
อ่ะครับตรงนี้
อ่ะ
อ่ะครับตรงนี้ใช่ปะ
นี่อ่ะ
ได้มาแล้ว ยดหนึ่งสี่แล้วก็
อ๋อ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ไหวมั้งคะ
ทีละอันทีละอัน
ไม่ไหวหรอก
แต่ว่าเอาเถอะ
โอ้ตายแล้วก็จะเสร็จละค่ะลูก กว่าเสร็จก็อดไปทะเลกันสิ
ก็ได้
ก็ได้คือว่าไม่ไปทะเลใช่ไหม
เออไม่ไปทะเลใช่ไหม
ไม่
อดไปทะเลแน่นอน
อดแน่นอนเลยค่ะ อดแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่อดแหละ
ทำไมล่ะ
เร็วอยู่แล้ว
เลเป็น
นินจา
ไม่ใช่ เป็นคาปุมบา
<laughs> ขับลุมบ้านนาเร็วเต่านาเร็วฮะ
ใช่
เต่ามันช้าจะตาย
เร็วเป็นนินจา
เร็ว
แต่เขาบอกว่าเต่าเป็นสัตว์อะไรสัตว์อายุยืน
จะอายุยืนที่สัต
ที่เวลาโอ้ยเวลา
ว์
หนูบอกบาปาว่าบาปา เหมือนขับรุมบ้าเหมือนเต่าอ่ะก็แสดงว่าหนูบอกให้บาปาอายุยืนใช่ปะ
ใช่ แม่คะแต่ว่าคาปุมบาอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
แม่ตัวครับ
อยู่
แม่ตัวครับลุมบ้ามันไอ้นั่นหรือเปล่า
ครับ อะไรคะ
ตอน เด็กมันเดินช้าหรือเปล่า
อู้ยตอนเด็กๆมันว่ายไวเพราะมันอยากออกมาสัมผัสโลกกว้างอะลูก
ครับแล้วครับลุมบ้าตอนโตเหรอ
ตอนโตมันก็จะค่อยๆไป
เหมือน
ทำไมเหรอ
เหมือนใคร
ทำไมเหรอ
ก็ตัวมันใหญ่กระดองมันก็จะเยอะขึ้นมันก็จะเคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวได้น้อยลงไงลูกมันก็
เพราะกระดองมันหนักเหรอ
ใช่ค่ะ
เนหนูรู้แล้ว
ว่า
อาจจะอดไปทะเลก็ได้นะ
<laughs> ทำไมล่ะ
โอ้โหแม่ทำให้เร็วๆดิ
โอ้ถ้างั้นก็ไม่เอาปลาทองได้ปะล่ะ ฮะ
ใช่
ถ้าไม่เอาปลาทองเดี๋ยวแม่ทำอันนี้เสร็จแล้วทอดเสร็จก็ไปได้แล้วโอเคปะ
แล้วเดี๋ยวตอนกลับมาค่อยทำต่อ
ก็ได้นะ โอ้นะ พันอย่างเงี้ย
อ๋อแม่นุ่นทำเป็นเอามา
พันเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเสร็จแล้วหนูก็ปรับประจบกันอย่างนี้
แล้วก็อะไร มันก็จะให้เกี๊ยวซ่าเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นก็ทำหนึ่งอัน
อ่ะ
แม่ตัวมันยากอ่ะ
อ่ะ
แม่คะ
ถ้ายากหนูก็พับครึ่งไปเลยลูกอ่ะ ถ้ายากหนูก็พับครึ่งนี่นะ หนูพับครึ่งเออหนูพับครึ่ง
แม่เดี๋ยวก่อน
นั่นไปอย่างนี้เลยก็ได้
อ๋อหนูก็ทำได้
เอออ่ะโอเคถ้าอย่างนี้ทำได้หนูก็ทำเลยอ่ะเออ ไม่ต้องสวยก็ได้ใช่ไหมกินเองน่ะ อ่า
ใช่มันคือ หน้าที่ของหนู
เออทำไป
แล้วก็ใส่ตรงนี้
ใส่ตรงกลาง
โรน้ำไม่นั่นเหรอ
ไม่ต้องน้ำเลยลูกมันแป้งมันมีน้ำอยู่แล้ว
แล้วก็พับแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้อย่าง
ได้แล้วค่ะลูก
ลูกก็ปิดแบบเดียวโอเค
แล้วตอนนี้เสบียงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี๊ยวซ่าของเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมีอาหารของบาบานะคะ ซึ่งจะเป็นผักทอดใส่ซอสนะคะ แล้วก็ตัวโยเกิร์ตก็จะผสมกระเทียมสับ แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้นะคะ
Baba, ne yapıyorsun?
Saat geldi. Baba gitmek istemiyor. Ay.
Baba hadi hazır.
Kitap okudun mu sen? Lütfen diyeceksin.
Lütfen denize gidebilir miyiz? Lütfen denize gidebilir miyiz?
Ama baba yoruldum. Bugün gitmez.
Ya.
Hayır oğlum, gitmiyoruz.
Elini ver.
Ah,
Merhaba.
öpmeyecek mi? Ha?
Ben de elimi öpeceksin zannettim ya ama sen vuracakmışsın.
Evet. Ay. Ay, o zaman git.
O zaman gidelim mi?
Evet.
Gidelim.
Hemen gidelim o zaman.
บาบาแกล้งทดสอบเด็กๆนะคะบอกว่า
If
ถ้าตอบคำถามไม่ได้จะไม่พาไปทะเลนะ
you could be any animal in the world, what animal would you be and why?
คะ
İngilizce. Yani dünyada bir hayvan olsaydın hangi hayvan olurdun, neden diye soruyor.
อยากเป็นสัตว์อะไรถ้าเลือกได้ เพราะอะไรลูก
Kedi.
Neden?
Çünkü kedi çok tatlı.
Tamam, güzel cevap. Sen?
Ben de kedi seçecektim. O zaman köpek.
Neden?
Neden köpek?
Bilmiyorum.
Köpekler de çok sevimli, değil mi?
Ama köpeklerden başkası ısırır.
What's your favorite color?
Hangi renk?
Seviyor.
Ha,
Ben de söyleyecektim.
evet.
Kırmızı.
İngilizce söyle.
Red.
Ama güzel cevap ver. Benim sana sorduğum gibi güzel cevap ver. What's your favorite color? My
My
favorite color is...
is
Is red.
Hepsi söyle. <laughs>
Baştan söyle.
My
Devam.
color is
My favorite
my favorite color
is...
Is
is red.
Oh, bravo.
My
Aferin.
favorite color is blue.
Aa, aferin. Hadi gidelim, sonra devam ederiz.
Hadi gidelim.
Bak.
Baba burada ne olmuş? Önce araba yıkarız.
Hayır. Çabuk ol. Geç oldu zaten.
Orada Hyundai Sportsak geliyor. Akia. Model. Ama siyah model var. Ha. O önünde, arkanda yok. Arkanda hiç yok. Sadece plaka. Ve bakıcı açma. Ama model var bir tane.
ตอนนี้เราก็จะนั่งกันตรงนี้นะคะ ปกติเราจะไปนั่งตรงฝั่งนู้นนะคะ ตรงนู้นก็ <laughs> ช่วงเย็นๆนะคะ จะมีหมูป่าลงมาจากเขานะคะ ทะเลตรงนี้จะเป็นลักษณะทรายด้วยนะคะ เด็กๆก็จะชอบตรงนี้เป็นที่ประจำละ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะเล่นกันถึงตะวันตกดินเลยไหมนะคะ
เนี่ยถ้าเกิดนะจะออฟเล่นนะก็รออยู่ตรงนี้
แล้วทำไมต้องให้น้องรอล่ะคะ
ก็เน็ตขึ้นมาเองหนูยังไม่ได้ไปเน็ตก็ขึ้นมาปกติตอนหนูไปเน็ตไม่ขึ้นมาตอนหนูไม่ไปเน็ตจะบอกหนูว่ามาใช่ไหมเน็ต
ใช่เปล่า
เอ็นนั่นเหมือนอัศวินเลย
ตอนนี้ป๊าป๊าก็จะไปเล่นน้ำกับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะอยู่พักผ่อนตรงนี้นะคะ วันนี้มีของเล่นมาให้เด็กๆนะคะ เอเวต ตอนนี้มีเด็กหิวหนึ่งอัตรา เล่นเหนื่อยเหรอคะ อร่อยไหมลูกเกี๊ยวซ่าทำเองน่ะ กินเยอะๆเลยค่ะลูก แล้วเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำไหมคะ ไปเหรอ ไปก็รีบกินลูกเดี๋ยวอากาศมันเย็นแล้วนะ เล่นก็มาแล้ว สงสัยไม่ได้ลงไปเล่นแล้วล่ะลูกพี่เลนก็หิวแล้วเนี่ย พี่เลนหิวแล้วเหรอคะ เออมา
Çıkart.
เออถอดรองเท้าลูก อร่อยไหม โอ้น้อง
มา ให้มกค่ะ
โอ้เจอเลย มา
Güzel miydi oğlum? Oynadık bugün.
แต่ วันนี้เล่นสนุกเลยได้กีฬาใหม่
แม่มาว่ามันเลขไม่เดียวหรือมาว่ามัน ทำมัน
Ekmek mi?
มิกมิก
เอ็กแม่ เอสซีแ
Al.
โอ้โหอร่อยเหรอคะลูกเอ็กเม็ก
Ha, bak.
อ้าว
Üzüm var ekmek.
วักวัก
Güzel gider evet.
อ่ะเอ๊ะ
Güzel gider.
<laughs> พี่เล่นลองเหมือนน้องไหม ไม่เอา แล้วมื้อเย็นจะกินอะไรกันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวซาปลาทอง
โอ้โหปลาทองทำไม่ทันแล้วว่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวแม่ทำปลาทองให้ก็ได้โอเคปะ
จะเอาเรนโบว์
เรนโบว์ด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวเรนโบว์ด้วยก็ได้เดี๋ยวลองดูนะแต่ตอนนี้หนูยังไม่หิวใช่ไหมคะ รอแม่ได้ใช่ไหม
İçerideki havluyu bırak.
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านกันแล้วนะคะ อ้าวน้อง น้องครับ
Al.
เขาจะกลับบ้านกันแล้วน้องไม่กลับเหรอคะ ฮะ เราจะนั่งกินอุซูมหมดเลยเหรอคะ อร่อยเหรอคะลูก อุ๊ย
Arkaya geleceğim.
กินไม่ตอบเลย นี่วันนี้มีหมูป่าลงมาอีกแล้วนะคะ
สรุปว่าวันนี้เราก็อยู่กันจนตะวันตกดินเช่นเคยเลยนะคะ
ตอนนี้เราจะมาแวะซื้อของกันก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆเป็นประจำนะ เวลาไปทะเลกลับมาทีไรนะคะ ต้องมาขอแวะซื้อของกัน ได้ค่ะ
Evet.
นี่นะคะ เราเจอมะละกออุตส่าห์ดีใจนะคะว่า มีมะละกอขายแต่ว่ามันเหี่ยวแล้วอะ หรือว่าจะเป็นมะละกอที่เป็นแพ็คก็มีค่ะตรงนี้ เดี๋ยวเราขอเลือกซื้อมันฝรั่งหน่อยนะคะ โลละประมาณ 11 บาทเอง อ๋อ yumurta de al. İndirim var ya. ตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆแรงไม่ตกบอกเลย ห้างนี้นะคะก็จะเป็นห้างที่บรรดานักท่องเที่ยวนะคะ มาซื้อของกันเยอะมาก เพราะว่าอยู่ศูนย์กลางเมืองเลยนะคะ
แม่ตัว คำพันยาคืออะไร
ความพันยากก็คือโปรโมชั่นไงคะลูก
คำพันยา
รอกันต่อไปนะคะ คนเยอะจริง อ้าว ได้เปิดพอดีเลย ไปค่ะ เราโชคดีจังเลย
ได้สิ
กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เกือบ4 ทุ่มนะคะ เราก็จะต้องมานั่งทำเกี๊ยวซ่าปลาทองให้เด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สวยไหม กินได้ละ
กินเลย
กินไม่ได้ค่ะ ต้องไปนึ่งก่อน
ก็นายบอกว่ากินได
เอาไป้นึ่งก่อนลูก เอาไปนึ่งก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
นึ่งตรงไหน
นู่นใส่ในนู่น
ในไหน
ใส่ในหม้อหุงข้าวเนี่ยลูก
มอทำไมต้องใส่ตรงเนี้ย
ระวังนะคะ เดี๋ยวรอ นี่ไง เรานึ่งมันไงคะลูก ใส่ไป อู้
แบบนี้เลยเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่ แต่ทำไมของหนูแค่เนี้ยสิ
แม่กำลังนึ่งอยู่ค่ะลูก ของน้องได้แค่3เองน่ะ เดี๋ยวรอก่อนลูก กินไปก่อน
ของเน็ตก็ได้สิ
แม่ยังได้3แต่น้องของน้องตัวใหญ่กว่าลูก โอ้โหวิเลนกินปลา
ปลาตายไปนู่นแล้ว
อร่อยไหมปลา
ปลาห่างไม่แม่
อ้าวกัดห่างปลาเหรอ และเราก็จะลากันไปด้วยความน่ารักของพ่อลูกกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ